สวัสดีครับ มาพบกับช่องยุทธ JO2 Official คือเก่าคือเดิมเหมือนเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้อง มาชมนี่ครับ สวนแตง กำลัง โอ้ ออกหน่วยน้อยแล้วเด้ครับนี่ มึงไง พูดอ่ะ ไม่ออกหน่วยน้อยแล้วครับนี่ครับ ใกล้จะได้ อีกประมาณจักมื้อก็ นี่ครับ จะได้ผลผลิตอีกแล้วพี่น้องนี่ นี่ครับ อีกบ่เกิน 10 มื้อ ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตแน่นอนครับ นี่สำหรับตรงนี้ตัวเก่าครับ ก็จะได้รื้อออก รื้อออกปลูกใหม่ครับนี่ รื้อออกแล้วก็จะปลูกตรงนี้ใหม่อีก นี่ครับ โอ้ ชุดนี้งามครับ เป็นตาได้ผลผลิตหลายอยู่ครับนี่ชุดนี้ เตรียมตัวเข้ามาเด้อครับ มาชิมได้ครับ นี่ครับ ที่สระอาดามัสครับ ใครสนใจอีกประมาณ 10 มื้อครับจะเก็บผลผลิต มาจองได้เด้อครับพี่น้องนี่ มาจับมาจองได้ครับ บ่จองบ่ทันเด้ครับนี่ ปลอดสารพิษครับ แตงสวยๆ แตงสวยๆครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ย งาม เพิ่นเอาหุ่นอย่างดีเลยครับนี่ โศกหญ้าออกอย่างดีเลย นี่แหละครับ นี่ครับบรรยากาศข้างสระว่ายน้ำครับ พี่น้องโอเคเนาะครับผม สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ